งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนของโรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม เป็นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ การสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช เห็นคุณค่าและประโยชน์ความสวยงามของพันธุ์พืช อันก่อให้เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ต่อไป โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม ได้จัดทำศูนย์การเรียนรู้และรวบรวมพันธุกรรมพืชที่มีในโรงเรียนและท้องถิ่น รวมถึงพืชศึกษาของโรงเรียนคืออัญชัน มีการรวบรวมทรัพยากรอื่นๆทั้งทรัพยากรชีวภาพ ทรัพยากรกายภาพ และวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเผยแพร่ให้กับเยาวชนและผู้ที่สนใจ โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้เข้าร่วมสนองพระราชดำริ เป็นสมาชิกสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเลขที่ เจ็ด ขีด สี่ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ขีด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม ได้ดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนอย่างต่อเนื่อง นับจากที่ได้เข้าร่วมสนองพระราชดำริ มีการปลูกฝังให้นักเรียนและบุคลากร ตระหนักถึงการหวงแหนอนุรักษ์ทรัพยากร และนำทรัพยากรไปใช้ให้เกิดประโยชน์ โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม มีการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริหารและการจัดการ ด้านที่สอง การดำเนินงาน แบ่งเป็นองค์ประกอบที่หนึ่ง การจัดทำป้ายชื่อพันธุ์ไม้ องค์ประกอบที่สอง การรวบรวมพันธุ์ไม้เข้าปลูกในโรงเรียน องค์ประกอบที่สาม การศึกษาข้อมูลด้านต่างๆ องค์ประกอบที่สี่ การรายงานผลการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ห้า การนำไปใช้ประโยชน์ทางการศึกษา มีการเรียนรู้ทั้งสามสาระได้แก่ สาระที่หนึ่ง ธรรมชาติแห่งชีวิต สาระที่สอง สรรพสิ่งล้วนพันเกี่ยว และสาระที่สาม ประโยชน์แท้แก่มหาชน รวมถึงการสำรวจและจัดทำฐานทรัพยากรท้องถิ่นอีกด้วย ด้านที่สาม ผลการดำเนินงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม ได้รับพระราชทานป้ายสนองพระราชดำริ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขั้นที่หนึ่ง เกียรติบัตรแห่งความมุ่งมั่น อนุรักษ์สรรพสิ่งสรรพชีวิต ด้วยจิตสำนึกของครูและเยาวชน และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม ได้เข้าร่วมประชุมวิชาการและนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และฐานทรัพยากรท้องถิ่น ระดับภูมิภาคครั้งที่เจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริม จังหวัดเชียงใหม่